อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนออนไลน์นะครับ ไม่เห็นหน้าเลย อ่าคุณพลอย คุณทิติการไปไหน คุณนุ่ม คุณธีระ พุทธมาศ พุทธมาศ ครูเช็คชื่อผ่านจอนะครับ เปิดจอหน่อย เปิดหน้าหน่อย เห็นแต่หน้าผาก เห็นแต่หัวล้านนะครับ ดูหน้าชัดๆเต็มๆ อ่า เห็นคุณบาสชัดเจนครับ มีแค่นี้เหรอ มีใครจะมาช้าไหม ครูจะได้พูดทีเดียว ไม่ได้พูดหลายครั้ง แน่ อัดวิดีโอนะครับ อันนี้อัดบันทึกภาพนะครับ อ่า บันทึก จะไปส่งท่านผู้อำนวยการนะครับ อ่า มาแล้ว น้องเอิญฮัลโหล เอิญฮัลโหล นะครับ เปิดกล้องด้วยครับ เปิดกล้องด้วย โกะ พุทธมาศ เปิดกล้อง อ่า โอเค ครับ
ขาลมมาแล้วเด้อ
ครับ ลมมาแล้วอ้าว
หนูอยาก
ไม่เกิน สิบนาทีนะครับ วันนี้ มาอีกไหม ไม่มาเนาะ อ้าว วันนี้นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่ปิดเทอม ตั้งแต่เขาสั่งปิดโควิดเนาะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดเรื่องแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ แอปพลิเคชันในการเรียนการสอนนะครับ Google Classroom อีกแอปหนึ่งเนาะ ช่วยในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวคุณครูแนะนำแอปพลิเคชันแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่สักครู่ อ้าวมองเห็นหน้าจอคุณครูไหมครับ มองเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่าโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนอยากให้นักเรียนดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ Google Classroom
ผู้ขาฟ้าห้องเร็วหนูย่านไงห้องมาเคียนพวกเขาหนูย่าน
ผู้
แป๊บ
แหม
ขาฟ้าสวยฟ้าห้องฝนตกแล้ว
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ทราบแล้วทราบแล้ว มันไม่เป็นไร อยู่ในบ้านไม่เป็นไรครับ มันเป็น Tesla Coil นะเอามองเห็นหน้าจอไหม อ่าทีนี้ให้นักเรียนนะครับโหลดแอปพลิเคชันนี้ด่วนๆเลยนะครับ
เห็นค่ะ
อ่าแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า
ไหน
Google Classroom นะครับ เข้าไปในไหนเอาดูวิธีการนะครับดูวิธีการเห็นจอไหม
เห็นค่ะค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นกครับ คลิปนี้จะมานำเสนอในส่วนของนักเรียนกันบ้างนะครับ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Classroom บนโทรศัพท์มือถือ
อ่า
เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่อันดับแรกนะครับโหลดแอปพลิเคชันนะครับ โหลดแอปพลิเคชันนักเรียนโหลดเป็นไหม โหลดเป็นไหมครับ
โหลดแล้วค่ะ
อ่ามีโหลดไปแล้วเนาะ นะครับก็คนที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับเข้าไป Google Play เห็นไหมครับ Google Play เนี่ยแอปพลิเคชันสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับแล้วก็ค้นหาคำว่า Google Classroom นะครับที่ช่องค้นหาเนาะ เห็นไหมครับ เอาลองย่อจอแล้วทำตามเลยนะครับ พิมพ์คำว่า Google Classroom นะครับ เอาสะกดพร้อมกันแล้ว ลองสะกดพร้อมกัน G O O G L E นะครับเว้นวรรค C L A S S R O O M นะครับ Google Classroom โหลดหรือยัง ใครโหลดได้แล้วบอกคุณครูด้วยนะครับ
พื้นที่เต็มค่ะ
แตว พื้นที่เต็ม ปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง ครับ
ครูครับพวกหนูจะไปได้ไหมเนี่ย
มันไม่เป็นไรหรอกอยู่ในบ้านว่าแต่อยู่ในบ้านนะครับไม่ไม่ออกมามันไม่ผ่านะครับ
บออยู่ค่ะแม่แม่ทุกหนูด่า
มามา อืม อ้าว โหลดแล้วนะครับโหลดไว้ก่อนนะครับโหลดไว้ก่อน เนาะ ค่อยมาว่ากันอีกทีใครโหลดแล้วก็จะเป็นแอปพลิเคชันนี้นะครับ ใครที่เครื่องเต็ม ก็เคลียร์เครื่องนะครับ นะ
ว้ายหนูหนูยานฝนบ่ประเด็นยานฝนแล้วคนยานแม่ แม่
ครับ
ด่า
ใครโหลดเสร็จแล้ว เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลิงก์นะครับลิงก์ ไปดูเอง ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเคไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ไปดู แล้วครูจะให้รหัสห้อง เข้าเรียนนะครับรหัสเข้าเรียนเดี๋ยวส่งไปอีกตามอีกทีใน ลิงก์นี้นะครับ อ่า เนื่องจากฝนตกเนาะกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่า โอเค ถ้าโหลดแล้วให้ทำตามลิงก์นะครับ มันจะมีรหัสขอเข้าห้อง เดี๋ยวคุณครูจะ Copy ไว้ในแชทนะครับ อ่า คุณครูจะ Copy รหัสเข้าห้องเนี่ยไว้ในแชท นะครับ ถ้านักเรียนดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าห้องเรียนครูจะสามารถ เช็คได้ทันทีนะครับ รหัส เข้าห้อง เรียน อ่ะ ฝนตกแล้ว โอเค ถ้านักเรียนเข้าห้องเรียนครูจะสามารถเช็คชื่อได้นะครับ ขอให้นักเรียนเข้าห้องเรียนได้ทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ออนไลน์นะครับ แจ้งเพื่อนด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ พอเท่านี้เนาะ โอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเค อ้าว วางสายได้ฝนตกนะครับ โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะ